ปิดท้ายเด็ดมวยเดือดค่ำคืนนี้ครับ
Starting with the blue corner, he is 28 years of age, standing 190 centimeters tall, with a fight record of 26 fights, 19 wins, representing the United States of America.
ด้วยมวยคู่นี้ครับพิกัด 67 กิโลกรัม
Please give it up for Tucker Sorrell.
นักมวยฝีมือดีชาวอเมริกันครับทักเกอร์ซอเรล วัย 28 ปีสูง 190 เซนติเมตรครับ ในทีมของภูเก็ตไฟท์คลับ
และคู่ชกจากมุมแดงครับ อายุ 17 ปีจากสงขลาประเทศไทยครับ สูง 185 เซนติเมตรครับ ชกมาแล้ว 43 ไฟต์ชนะ 31 และเสมอ 2 ครั้งขอเสียงปรบมือต้อนรับ สมิงหนุ่มศิษย์หนุ่มน้อย from Thailand.
เจ้าของฉายาไอ้นกกรงหัวจุกแหละครับ จากจะนะสงขลานะครับ สมิงหนุ่มศิษย์หนุ่มน้อยครับ ลูกศิษย์ของคุณสมนึกพัฒบุรีครับ17 ปีครับเมื่อวันนั้น185โอ้โหทักเกอร์นี่190เลยนะครับ28แล้ว วิทยฤทธิ์ครับบนเวที ครับอยู่ที่ สมิงหนุ่มแล้วนะครับ จะกลัวหรือไม่กลัวหรือยังไงครับใหญ่จริงๆครับคู่ต่อกร
ถือว่าเป็นนักมวยฝีมือดีคนหนึ่งครับจากภูเก็ตไฟท์คลับครับทักเกอร์ซอเรล วันนี้งานอาจจะเหนื่อยนะครับสมิงหนุ่ม แพ้ชนะนี่ก็ต้องไปว่ากันบนเวทีครับ
ให้เต็มที่ครับเมื่อเป็นโอกาสของท่านแล้วต้องใส่ให้เต็มพลังครับ ครับมีศอกเป็นตัวช่วยหันล่างหันมาหันคืนครับ
โอ้โหแข้งซ้ายสวยครับสมิงหนุ่ม ไม่ออกพร่ำเพรื่อครับรอออกแบบเน้นๆครับ มาอีกแล้ว โอ้โหทั้งซ้ายทั้งขวาครับ วันนั้นนี่ยังไม่มีหัวจุกนะครับโอ้ยโดนขวาของทักเกอร์เหมือนกัน
ประกบในดูด้านข้างนี่เห็นชัดเจนครับเอาครับวัดไปเลยครับ โปรโมเตอร์นี่ชอบให้นักมวย ตัวเองนี่เจอของใหญ่ๆเจอเบอร์ใหญ่ๆครับ หนุ่มน้อยเมืองหาดใหญ่ สมนึกพัฒบุรีอ้าว คนคุณภาพวงการมวยครับจิ้มขวาทีหนึ่งแทงสวนครับทักเกอร์ โอ้โหเอาครับแลกทุกเม็ดเหมือนกันครับสมิงหนุ่ม
ต้องดูครับดูนอกดูในดีๆครับ โอ้โห ฟังเสียงเอาครับแข้งขวาของสมิงหนุ่มครับ
แม่เนื้ออ้าวแต่ว่าอย่าประมาทครับคู่ต่อสู้นี่ทั้งยาวทั้งใหญ่ครับอ้าวบวกกันแล้ว ค้ำแล้วศอกค้ำแล้วบวกงัดเอาแล้วครับมาดิครับ มาดิครับเอามา ใครดีใครอยู่มาเลยเอาหน้าตากลายเป็นสีชมพูแล้วซ้ายยืดขวาบวกซ้ายค้ำขวาบวก โอ้ยแท็กเกอร์นี่แกตัวใหญ่จริงครับโดนไม่สะเทือนครับ
โอ้โหมีศอกครับศอกซ้ายครับสมิงหนุ่มครับ ทักเกอร์ฟันคืน คุณพัวพันกันอยู่ครับวงในไล่แขนกันทักเกอร์ตี โอ้ถือว่ากล้าเลยครับวันนี้ครับสมิงหนุ่มครับไม่ต้องรอนานครับ
เอาครับ เจ็บ แล้วก็เริ่มจะทนได้แล้วด้วยนะครับ แลกเลยครับแลกเลย แลกเลยแลกเลยมาดิมาดิคนละทีคนละที โอ้โหเอาขวาไปเข้าเปลี่ยนซ้ายบ้างครับเอาโยกเยกเหมือนกันครับสมิงหนุ่ม โอ้โหดูครับอย่างกับแขนข้ามภพครับ
แหมสายยันเลยครับสายยันเนี่ยสมิงหนุ่มออกหมัดขวาก่อนครับกะบวกเลยเลยครับ เอาให้รู้ดำรู้แดงไปเลยแทงเข่าซ้ายโอ้โหทักเกอร์แทงคืน อาวุธทันกันเลยครับคู่นี้ โอ้ยังกระสาดน้ำเข้าหากันเลยครับ วันนี้งานหนักครับสมิงหนุ่มครับ สมภาพช้าครับแข้งขวาเข้านะครับเกี่ยวไว้ก่อนครับ ปาบเข้าไปลำตัว
แม่ ถ้าเป็นภาษาเพลงก็ทั้งยาวทั้งใหญ่นะครับแบบนี้โอ้โหแต่ว่าแทงเข้าไปครับ ยุบไม่ยุบครับนี่ครับต้องชมหัวใจเด็กคนนี้ครับสมิงหนุ่มแทงเข้าไปแต่ละดอก เอาครับลูกเพียรลูกพยายามความมุมานะครับ ทั้งคู่ดีอยู่แล้วนะครับอยู่ที่ความชัดเจนครับโอ้โหโดนต่อโดนครับ
ผลักออกไปครับแหมอัปเปอร์คัตซ้าย ไปกันต่อครับ เด็ดมวยเดือด โอ้แลกกันมันอย่างนี้ครับทำให้ค่ำคืนทำให้ราตรีแห่งนี้นี่มันดุเดือดขึ้นมาทันทีครับ บวกกันไปบวกกันมาครับ ต่างคนต่างบวกต่างคนต่างแลกแม่ตอนนี้ครับเป็นมวยสากลแล้วครับแลกหมัดกันอย่างเดียว
เอาละครับ สมิงหนุ่มบอกว่าใหญ่กว่านี้มีอีกไหมใหญ่กว่านี้มีอีกไหม ป้ายขวาง โอ้แท็กเกอร์แกก็ดิ้นทุกรอบดิ้นทุกท่าเหมือนกันครับ แม่ ถ้าเป็นรำวงบ้านนอกงานกาชาดงานประจำจังหวัดก็เหมาทุกรอบเลยครับ ครับงัดสู้งัดสู้ ตั้งยัน ต่อยลำตัวต่อยคืน มายังไงไปอย่างนั้นนะครับคู่นี้ เหมือนยืนส่องกระจกเข้าหากันครับ
แม่วัดกันทีต่อทีหมัดต่อหมัดแข้งต่อแข้งเลยครับมาแล้วครับเข่าของทักเกอร์ซอเรลครับสมิงหนุ่มก็พยายามเตะพยายามต่อยตลอดนะครับ บุกเข้าไปครับโอ้โหเข่าอาจเปรี้ยหรือยังครับทักเกอร์ซอเรลเปรี้ยหรือยังครับ แม่จะเปรี้ยได้ไงครับนี่ครับมีแรงฟันศอก ดันไปแทง
โอ
โอ้
ย้
ยโอ้ย
โอ้ ยสองโอยแล้วครับ จะโอยโอยหรือเปล่าจะโอยโอยตามมาอีกหรือเปล่างัดเข้าไปต่อยเข้าไปแทงเข้าไปเอามาโอ้
โอ้ยมึนครับมึนมึนมึน้
ยโอ้ย โอ ยโยกเยกโยกเยกครับสมิงหนุ่มโอ้ยเจอศอกขวาเจอบวกคืน เจียนไปเจียนอยู่ด้วยกันทั้งคู่เลยครับตอนนี้
โอ้ใจล้วนๆครับตอนนี้ครับที่ยืนไว้ครับ
โอ้ย
บวกกันไป เข่าไป
รักเธอประเทศไทยเลยครับแบบนี้รักเธอประเทศไทยรักเธอประเทศไทยโอ้ย
เอายังไงครับ
จะไปแล้วจะไปแล้ว แม่เอียงอย่างเดียว เอียงอย่างเดียวฟื้นแล้ว โอ้
โอ้ย แม่มาจากพระเอกแมทริกเลยครับลูกนี้
ย แม่ ต้องนับว่าถูกต้องครับวิทธิฤทธิ์แสงอรุณ นี่นะครับไปแลกเกินไปนะครับ มาโดนนับยกสองช่วงปลายครับ ใหญ่จริงๆครับแท็กเกอร์ดูครับถามว่าโดนของ สมิงหนุ่มไหมก็โดนเลยครับแต่ว่านี่ครับโดนแล้วไม่สะเทือนครับ โอ้ยังกระพกขวานขึ้นเวทีครับ
โอ้เปรี้ยไปเลยครับหลังจากโดนนับครับมันช็อตเลยครับเข้าใจครับ แต่ว่าจิตใจห้าวหาญครับไม่ยอมทิ้งตัวครับปักศอกเข้าไปสู้เข้าไปปักศอกอีกทีหนึ่งทักเกอร์ว่ายังไงครับ ทักเกอร์ก็บอกแหม่พี่ก็รอครับฟันศอกเข้าไปโอ้โหศอกงัดเอาไหวไม่ไหวครับโดนอีกศอก้หนึ่ง
โอ
โอนเอ็นไปมายืนแทบไม่อยู่เลยครับ
แม่ปอกเปียกปอกเปียกเป็นขนมเปียกปูนไปแล้วครับตอนนี้ จะยืนจะสมโอ
โอ้ โห้
ยคาบ้านเลยครับ
โอ
คาบ้านเล้ยครับปีกห้อยตาลอยครับแม่
ย ถามเลยครับ7 คูณ 7ได้เท่าไหร่ครับไม่รู้ว่าสมิงหนุ่มตอบได้หรือเปล่านะครับไปดูภาพช้ากันเลยครับ
หัวใจนักสู้จริงครับ แม่ แท็กเกอร์อย่างว่าครับเห็นครับตัวยังยักษ์ วัดแจ้งยักษ์วัดโพประมาณนั้นแหละครับยืนตัวเบลเลอร์เลยครับ ก็ต้องชมคนนี้เลยครับ สู้จริงๆครับโอ้โหดูครับ ดีว่าเรียนวิชายิมนาสติกมาครับแม่เอวอ่อนหลังอ่อนครับ
โอ้โหเลยครับก็รองแรงเจียนไปเจียนอยู่เลยครับสมิงหนุ่มครับ วันนี้เจอการหนักจริงๆครับหมัดขวาครับ
เป็นผู้บรรยายก็หลับตื่นอีก3วัน ต่อจากนี้ไปครับโดนแบบนี้เข้าไป
ลุยอย่างต่อเนื่องครับทักเกอร์ซอเรลครับยกที่3จะฟื้นหรือเปล่าครับสมิงหนุ่มครับเพราะว่าโดนหนักครับช่วงปลายยก
ไม่แน่ครับวิญญาณความเป็นนักสู้มันสูงครับ ไม่สนแล้วครับหน้าอินหน้าพรหมครับตัวใหญ่ก็จริงครับ เดี๋ยวดูครับจะเป็นแจ็คผู้ฆ่ายักษ์ได้ไหมพลิกสถานการณ์กลับมาได้หรือเปล่า แต่ที่แน่ๆได้หัวใจผู้บรรยายได้หัวใจแฟนๆครับสมิงหนุ่มศิษย์หนุ่มน้อย ไอ้นกกรงหัวจุกชนะสงขลา นี่ครับดูครับสู้แหลกครับ
โอ้ยืนเมาไปเมามานี่อาการน่าเป็นห่วงครับขาตายนี่น่าเป็นห่วงครับพยายามกัดฟันสู้กัดฟันสวนตลอดครับสมิงหนุ่มครับแต่ว่าอาวุธนี่ไม่ระคายเคืองทักเกอร์ซอเรล อ้าวบวกศอกครับแม่จะร่วงแหละไม่ร่วงแหละครับเอามึนครับอยู่ไหนอยู่ไหนครับ วนไปวนมา ล็อกมาโอ้โห
โอ้โห ช็อตนี้เมาสงขลาคงจะใกล้เชียงใหม่แล้วครับ จากล่างขยับไปเหนือแล้ว โอ้
โอ้ยเจอศอกครับ
เจอศอกแล้วอ้าวยังกัดฟันบวก
เมาไปเมามาครับโอ้โหยืนแทบไม่อยู่ครับตอนนี้อยู่ที่หัวใจอย่างเดียวนะครับพยายามจะสู้พยายามจะสวนโดนลำตัวนะครับใบหน้าแย็บซ้ายสอกฟันศอกขวาโอ้โห
โอ้ ไหวหรือเปล่าครับไหวหรือเปล่าครับแม่ต้องโบกครับต้องโบกครับไม่ไหวครับ วิทยฤทธิ์แสงอรุณตัดสินใจถูกต้องครับโอ้โห โดนเยอะไปหน่อยครับ แม่
โอ้แล้วไม่ยอมทิ้งตัวครับจิตใจสุดยอดครับสมิงหนุ่ม
สมกับเป็นเด็กใต้ใจเต็มนะครับจากสงขลาครับสมิงหนุ่ม โอ้โหคนนี้แม่ยังกระยักจริงครับครับ ไม่ต้องห่วงครับฟื้นนะครับแบบนี้ครับ
โอ้โหยืนคอพับคออ่อนครับ ดูภาพช้ากันเลยครับ คือโดนมาเยอะตั้งแต่ต้นยกเลยนะครับสะสมมา นี่ครับเมาไปเมามาเซไปเซมาครับทักเกอร์นี่ก็ฟันซ้ายฟันขวาครับจนกระทั่ง กรรมการวิตลิศครับต้องโบกยุติการแข่งขันครับ โอ้นี่ครับลอยละเลี้ยวปลิวละล่องครับโดนแต่ละลูกนี่เต็มๆทั้งนั้นครับ ศอก 1 2และ3ครับ
หนักๆทั้งนั้นเลยครับแม่ กรรมการก็ยืนถูกที่ถูกเวลาครับประคองไว้
ผู้ชนะกันครับ Ladies and gentlemen, our winner here from the blue corner by way of TKO. Give it up for Tucker.
และเป็นทักเกอร์ซอเรลครับนักชกจากสหรัฐอเมริกาเอาชนะเทคนิคอล Knockout สมิงหนุ่มศิษย์หนุ่มน้อยไปได้ในยกที่3ครับ